ดูยังไงว่าเป็นไข้เลือดออกจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คคุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย บางครั้งเราก็จะสับสนใช่ไหมคะ ระหว่างตัวไข้เลือดออกไข้หวัดใหญ่หรือไข้อะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะคะ แต่จริงๆแล้วไข้เลือดออกมันมีวิธีการสังเกตง่ายๆค่ะ ก็คือมันจะไข้สูงลอย โดยที่บางทีทานยาลดไข้อะค่ะ มันก็จะไม่ดีขึ้น มันก็จะสูงอยู่อย่างนั้นนะคะ และเราก็จะรู้สึกเหมือนแบบมีอาจจะมีอาการปวดหัวหรืออะไรร่วมด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างที่สำคัญคือไข้เลือดออกมันจะไม่มีอาการแสดงทางระบบทางเดินหายใจค่ะ แล้วเรื่องพวกนี้แหละค่ะ มันจะทำให้เราแยกออกจากไข้หวัดชนิดอื่น ๆ ออกไปได้ก่อนนะคะ แต่ยังไงก็ตามแต่ค่ะ ถ้าเราดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านประมาณสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วมันไม่ดีขึ้น แล้วมีแนวโน้มที่มันจะแย่ลงอะค่ะ ให้เราก็รีบเอาตัวเองไปอยู่ที่โรงพยาบาลปรึกษาคุณหมอ ปรึกษาเภสัชกรตามร้านขายยาเบื้องต้นก็ได้นะคะ อยากรู้ความแตกต่างของสุขภาพเรื่องไหนอีก สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาบอกได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คด้วยนะคะจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คอยากให้คนไทยมีสุขภาพดีทั้งประเทศค่ะ